สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความรู้และทักษะกันนะคะ 11. การประยุกต์ใช้ทฤษฎีการเรียนรู้แบบร่วมมือ การออกแบบการจัดการเรียนเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้สอนต้องคำนึงถึงและให้ความสำคัญ โดยผู้สอนควรพิจารณารายวิชาและหัวข้อที่ตนเองจะสอน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียน ว่าต้องการพัฒนาผู้เรียนด้วยเทคนิคอะไร อย่างไร เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ผู้สอนตั้งไว้ และพบว่าในปัจจุบันส่วนใหญ่ผู้สอนมีการออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สอดคล้องกับยุคศตวรรษที่ 21 ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง และนำไปสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งวิธีการออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนั้น มีหลากหลายวิธีให้ผู้สอนเลือก เช่น การเรียนที่ใช้ปัญหาเป็นฐาน การเรียนแบบโครงงาน การเรียนแบบร่วมมือ 12. การจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิค TGT การจัดกิจกรรม TGT เป็นเทคนิครูปแบบหนึ่งในการสอนแบบร่วมมือและมีลักษณะของกิจกรรมคล้ายกันกับ STAD แต่เพิ่มเกมและการแข่งขันเข้ามาด้วย เหมาะสำหรับการจัดการเรียนการสอนในจุดประสงค์ที่มีคำตอบถูกต้องเพียงคำตอบเดียว องค์ประกอบ 4 ประการของ TGT คือ 1. การสอน เป็นการนำเสนอความคิดรวบยอดใหม่หรือบทเรียนใหม่ อาจเป็นการสอนตรงหรือการจัดในรูปแบบของการอภิปรายหรือกลุ่มศึกษา 2. การจัดทีม เป็นขั้นตอนการจัดกลุ่มหรือจัดทีมของนักเรียน โดยจัดให้คละกันทั้งเพศและความสามารถ และทีมจะต้องช่วยกันและกันในการเตรียมความพร้อมและความเข้มแข็งให้สมาชิกทุกคน 3. การแข่งขัน การแข่งขันมักจัดในช่วงท้ายสัปดาห์หรือท้ายบทเรียน ซึ่งจะใช้คำถามเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนมาในข้อ 1 และผ่านการเตรียมความพร้อมของทีมมาแล้ว การจัดโต๊ะแข่งขันจะมีหลายโต๊ะ แต่ละโต๊ะจะมีตัวแทนของกลุ่มหรือทีม แต่ละทีมเข้ามาร่วมแข่งขัน ทุกโต๊ะการแข่งขันควรเริ่มดำเนินการเพื่อนำไปเปรียบหาค่าคะแนนโบนัส 4. การยอมรับความสำเร็จของทีม ให้นำคะแนนโบนัสของแต่ละคนในทีมมารวมกันเป็นคะแนนของทีม และหาค่าเฉลี่ยทีมที่มีค่าสูงสุด จะได้ยอมรับให้เป็นทีมชนะเลิศ โดยอาจเรียกชื่อทีมที่ชนะเลิศกับรองลงมา โดยใช้ชื่อเก๋ๆ หรืออาจให้นักเรียนตั้งชื่อเอง และควรประกาศผลการแข่งขันในที่สาธารณะด้วย 13. การจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิค STAD การจัดการเรียนรู้แบบ STAD หมายถึง รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบร่วมมือการเรียนรู้ อีกรูปแบบหนึ่ง เป็นการจัดกิจกรรมการสอน ซึ่งกำหนดให้นักเรียนที่มีความสามารถแตกต่างกันทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 4-5 คน ซึ่งประกอบด้วยนักเรียนเก่ง 1 คน นักเรียนที่เรียนปานกลาง 2 คน นักเรียนที่เรียนอ่อน 1 คน ซึ่งมีขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ดังนี้ 1. ขั้นตอนนำเสนอเนื้อหา โดยการทบทวนพื้นฐานความรู้เดิม จากนั้นครูสอนเนื้อหาใหม่กับนักเรียนกลุ่มใหญ่ทั้งชั้น 2. ขั้นตอนปฏิบัติกิจกรรม โดยนักเรียนในกลุ่ม 4-5 คนร่วมกันศึกษา กลุ่มย่อยนักเรียนเก่งจะอธิบายให้นักเรียนอ่อนฟังและช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำกิจกรรม 3. ขั้นตอนทดสอบย่อยนักเรียนแต่ละคนจะทำการทำแบบทดสอบด้วยตนเองไม่มีการช่วยเหลือกัน 4. คิดคะแนนความก้าวหน้าแต่ละคนและของกลุ่มย่อย ครูตรวจผลการสอบของนักเรียน โดยคะแนนที่นักเรียนทำได้ในการทดสอบจะถือเป็นคะแนนรายบุคคล และนำคะแนนรายบุคคลไปแปลงเป็นคะแนนกลุ่ม 5. ชมเชยยกย่องบุคคลหรือกลุ่มที่มีคะแนนยอดเยี่ยม นักเรียนคนใดทำคะแนนได้ดีกว่าครั้งก่อน จะได้รับคำชมเชยเป็นรายบุคคล และกลุ่มใดทำคะแนนได้ดีกว่าครั้งก่อน จะได้รับคำชมเชยทั้งกลุ่ม
วิธีการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม และการเรียนรู้โดยการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง การจัดการเรียนรู้โดยศรัทธาและโยนิโสมนสิการ เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ใช้ความคิดที่ถูกวิธี คิดเป็นหรือคิดอย่างมีระเบียบ รู้วิธีคิดหาสาเหตุสืบสาวแยกแยะปัญหาได้โดยไม่เอาอุปทานของตนเองเข้าจับ โยนิโสแปลว่าเหตุ ต้นเหตุ ต้นเค้า เหตุเกิดปัญหาอุบายวิธีการ มนสิการแปลว่า การทำในใจ การคิด การคำนึง ใส่ใจพิจารณา เมื่อรวมเป็นโยนิโสมนสิการ หมายถึง การทำใจโดยแยบคาย การประเมินผล เช่น การวัดผลด้วยการประเมินความคิดรวบยอดของผู้เรียนที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียน การนำไปประยุกต์ใช้ 1. จัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เหมาะสม 2. ผู้สอนเสนอปัญหาที่เป็นสาระสำคัญของบทเรียน โดยใช้วิธีนำเสนอที่หลากหลายและท้าทายความคิด
การจัดการเรียนรู้ด้วยการทำค่านิยมให้กระจ่าง เป็นกระบวนการให้บุคคลได้ตรวจสอบสิ่งที่เขาเห็นคุณค่า จนเกิดความกระจ่างในสิ่งที่เขาควรมองเห็นคุณค่านั้น โดยถือว่าการที่คนจะเห็นคุณค่าของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนั้นเลือกสรรด้วยตัวของเขาเอง เมื่อเขาเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นแล้วก็จะแสดงออกมาเป็นพฤติกรรม การนำไปประยุกต์ใช้คือ 1. สอนให้นักเรียนมีความภูมิใจหรือยินดีในสิ่งที่ตนเองเลือก 2. สอนให้นักเรียนรู้จักเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เสมอ การจัดการเรียนรู้แบบเบญจขันธ์ เป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่นำเอาขั้นตอนทั้ง 5 ชั้นของเบญจขันธ์มาใช้ ซึ่งจะเน้นให้ผู้เรียนยึดมั่นในคุณธรรม โดยการควบคุมให้ผู้เรียนกระทำทางกายและจิตใจตามลำดับ ตั้งแต่การควบคุมสิ่งเร้าหรือรูป การรับรู้เข้าจิตใจหรือเวทนา ลึกเข้าไปถึงการวิเคราะห์ สภาวะธรรมที่รับเข้ามาหรือสัญญา และพิจารณาแง่ดีและชั่วภายหลังที่วิเคราะห์แล้วว่าควรยอมรับในแง่ใดหรือสังขาร แล้วในส่วนที่ยอมรับนั้นตกตะกอนเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกในถาวรที่จิตใจ หรือที่เรียกว่าวิญญาณ คุณธรรมที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนนับว่าเป็นวิธีการเรียนรู้ที่เป็นธรรมชาติที่สุด การนำไปประยุกต์ใช้คือ 1. ครูตั้งคำถามเพื่อให้ผู้เรียนได้คิดแยกแยะและเข้าใจว่ามีอะไรเกิดขึ้น 2. ใช้คำถามเพื่อนำความดีเข้ามาในใจของผู้เรียน เป็นคำถามให้นักเรียนตอบโดยคำนึงถึงตนเองเป็นที่ตั้ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงวิธีการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนากระบวนการคิดกันค่ะ เริ่มด้วยหัวข้อที่ 11 การจัดการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์ เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้สอนเน้นให้ผู้เรียนฝึกกระบวนการคิดและสร้างผลงานใหม่ๆ ที่ต่างจากความคิดของคนอื่น หรือเป็นผลงานที่ยังไม่มีผู้ใดสร้างมาก่อน เช่น งานประดิษฐ์ การสร้างชิ้นงานการเรียนรู้ด้วยตนเอง
12. การจัดการเรียนรู้โดยการระดมสมอง เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนทุกคนได้แสดงความคิดเห็นหรือให้ข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาให้มากที่สุด โดยเสนอได้อย่างเสรี ไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะที่เสนอมา มีการบันทึกความคิดเห็น จัดเป็นหมวดหมู่หรือประเภทและตัดสินเลือกวิธีการที่สามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ เช่น การรวมกลุ่มทำแผนผังโครงงานที่นักเรียนสนใจ 13 การจัดการเรียนรู้แบบชินเนติก เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียน และการคิดร่วมกันเป็นกลุ่ม จัดกระบวนการเรียนรู้ตามลำดับขั้นที่กำหนดไว้ โดยอาศัยกระบวนการเปรียบเทียบจึงจะสามารถเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ของผู้เรียนแต่ละคนและกลุ่มได้ เช่น การให้เด็กวาดรูปตามจินตนาการ การรวมกลุ่มออกแบบงานของนักเรียน